สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 25 นะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 2 สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมมา 62 ในรอบเฉพาะกิจ และ รอบปกตินะครับผม แล้วก็ 28 ในรอบพิเศษ สำหรับ 1 นะครับผมมา 71 ในรอบพิเศษนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ 1 กับ 3 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 6 และก็ 18 3 มี 3 2 นะครับผม 3 4 3 5 3 7 และก็ 38 สำหรับตัวกันนะครับผมเป็น 2 4 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 33 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 415 034 และก็ 137 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ